สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
เป็นน้ำปั่นนะครับ เมนูอย่างแน่นะครับ
โอเลี้ยงเย็นกับโกโก้ปั่นค่ะ
โอเลี้ยงเย็นกับโกโก้ปั่นนะครับ
แก้วใหญ่
สวัสดีได้ครับ สวัสดีครับ เอ้าทำไมเป็นสีขาว
อันนี้เป็นแก้วใหญ่นะคะ เราจะเมนูปั่นเราจะใส่โกโก้ลงไปโถเลย
อ๋อ ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันเป็นสีขาวนะครับ เป็นสูตรของแม่ค้านะครับ จะใส่ผงโกโก้ ใส่ในโถเลย ถ้าเป็นเมนูปั่น
3 ช้อนโต๊ะนะคะ
ครับ ใส่ลงไปแล้ว โรยช็อกโกแลตนะครับ โอ้ น่ากินมากครับ แบบนี้แก้วละกี่บาทครับแบบนี้
ปั่น30ค่ะ
ได้เยอะด้วยนะครับ ปั่น30 บาท เป็นแก้วโถถังใหญ่เลย
โกโก้ปั่นต่อไปเป็นโอเลี้ยงค่ะ
ครับเสร็จแล้ว ต่อไปเป็น โอเลี้ยงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผงอะไรครับเนี่ยต้องกรองแบบนี้
ผงกาแฟ
ผงกาแฟ
กาแฟโบราณ
อ๋อเป็นผงกาแฟโบราณนะครับ โอเลี้ยงนี่ทำไมเขาถึงเรียกว่าโอเลี้ยงมันเป็นอะไรกับอะไร
เพราะว่ามันใส่แค่น้ำตาล มันใส่แค่น้ำตาลค่ะโอเลี้ยง
อ๋อ
มันจะไม่ใส่นมจะไม่ใส่คอฟฟี่เมท
อืม
ใส่
เป็นคล้ายๆแบบกาแฟสดนะครับ
เหมือนเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือกาแฟดำ
อ๋อกาแฟดำใส่แค่น้ำตาล มันจะออกแบบขมๆหอมๆหวานๆนิดๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเลี้ยง แก้วใหญ่อันนี้กี่บาทครับถ้าเป็นเมนูเย็น
25 บาทค่ะ
25 บาทโอ้สีดำปื้ดเลยนะครับโอเลี้ยง
ถ้าเป็นโอเลี้ยงยกล้อเขาก็จะโรยนมข้างบนแต่อันนี้
นมข้น
นมจืด
นมจืด
นมแบบนี้
อ๋ออ๋อครับ
อันนี้ไม่ยกล้อ 3 4 5 55 บาทค่ะ
ครับ ฮะ อยากลงใส่ยูทูบ ว่าหนูมาเป็นที่แจกเนี่ย แซ่บป่ะน่ะ
เอาสองแก้วสองแก้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วมองมองไม่แมงเท่าไรก่อน
ทางสื่อ 30 บาทครับ
ย่ายรอให้ยางตามตัว
ผมว่าเลยเพื่อเสียอย่าง ยี่ห้อนะครับซ่อมได้ ทุก
แต่ได้
ยี่ห้อนะครับผมแจ้งราคาก่อนแก้ไข
แล้วอยู่นี่ว่าโอ้ย
รับซ่อมเปลี่ยนอุปกรณ์เตาแก๊สนะครับ ผมมีอุปกรณ์เตาแก๊สใหม่ๆพร้อมบริการรับซ่อมเตาแก๊สให้มีความปลอดภัยและประหยัดงบในครัวเรือนของท่านนะครับ
เจ้า คือ
ท่านมีปัญหาดังกล่าว
โอ้ยจะน้ำ เฮ็ดแบบนี้
สอบถามราคามาก่อนนะครับ
เริ่มไม่ต้องให้แจ้ง
ราคาซ่อม
แจ้งแบบนี้ผ่านทางไม่หรอก
แก้
มายามใดเนี่ยเป็นเฉพาะบ้าน เดี๋ยวมาทำความสะอาดตลอด
เทศบาลมาเหรอเขาจะว่า
แอบแบบ
บ้านนี้มาแล้วแล้ว ไม่ไหนได้หน่อย เอาเข้าไป เรียนพูดอยู่ ไปไหนมาเนี่ยแจ้งไป ส่วนหมูเล่นหมูเขาไม่หันนะ
เติมเกมได้รับ
เออแล้วเขามายิ้มอ้าปากให้เขาว่าเขาเลย เดี๋ยวหัวอี เด็ก
หัวอยู่ผู้เดียว
เออ มุมมันก็ไปทางหาดผู้ไปทางหาดเขาเลยแก่
ว่าอยู่เด็กหน่อยบ่ค่อยออกทางนอกซุมื้อ
สิยืนไม่สินั่ง
โอ้ ตะกี้ว่า จำได้ว่านี่ตรงนี้อยู่ตรงไหนบ้าง
นี่ไส
ตะกี้นะ
นี่ได้เหรอ
โอ้นี่คนนั้นเลย
เนี่ย ขายส่วนหนึ่ง แกะ
50
โอ้วันนี้มีฟุตตี้นะครับ แล้วก็ ไข่มุก ไข่มุกหรือบุกมุก
บุกมุก
มันต่างกันยังไงครับ
บุกมุกมันจะเป็นกึดกึดกึด
อ๋อ มันจะมีกึดกึดกึดเวลาเคี้ยวมันจะแบบเหมือนเอ็นใช่ไหม
เหมือนเซเว่นค่ะเหมือนในเซเว่น
อ๋อครับ อ๋อ น่าลองนะครับ อันนี้แม่ค้าจะทำอะไรครับ
ชาเย็นค่ะ
ชาเย็น
ชาเย็นบุกมุก
บุกมุก
โอ้แม่ค่ะแสบท้องแห้งกินผัดกะเพราเผ็ดนึงว่า ไปไป โอ้ยแม่ค่ะแสบท้อง
ไม่ค่ากินของเผ็ดโพดเลย
แม่
<laughs> มีคอฟฟี่เมท1ช้อนแล้วก็น้ำตาล1ช้อน นมข้นนะครับเต็มแก้ว ส่วนชานี้เราใช้แบบกรองนะ แบบชาผงแล้วก็กรองเอานะครับ
ก็เพียง
ว้าสีสันน่ากินมากนะครับ โอ้หล่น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 
เครื่อง
ใจเย็นใจเย็นเบาได้เบาครับ
เครื่องปั่นแห้งๆเลย
<laughs> นี่เครื่องปั่น ฟองนม
เครื่องปั่นมันแรงมาก
อันนี้ใส่นมจืดนะครับเต็มแก้ว แล้วผมจะลองชิม บุกมุกดูนะครับ
อร่อยไหม
แซ่บ เป็นเหมือนไอ้ฟุตตี้ไหมเป็นวุ้นฟุตตี้ ถือบ่ เป็นรสชาติ
ตาสีแสบกว่า
จะเป็นเหมือนแบบนี้ครับเวลาเราเคี้ยวหนึบหนึบกึดกึด แต่ว่าจะอร่อยกว่าไข่มุก ที่เราต้มเนาะ อร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับ ราดลงไป ถ้าใส่โฟมนมมันจะเรียกอะไรครับ ความหอม
มันจะ ดูน่ากินค่ะ
ดูน่ากิน
แล้ว
แก้วต่อไป โอเลี้ยงใช่ไหมครับ
ใช่
โอเลี้ยง
เลี้ยงโอ
โอเลี้ยงของน้องภูมินนะครับ มาซื้อโอเลี้ยงให้คุณแม่ น้องภูมินออกกล้องไหมเนี่ยมายืนตรงนี้เนี่ย
ไม่ได้
<laughs>
เดี๋ยวเราจะติดเลยค่ะ
ใส่ผงกาแฟสด เห็นปะ
กาแฟโบราณ
ผงกาแฟโบราณ
ทำไมเก้าอี้มันไม่เหมือนกัน ทำไมเก้าอี้มันแข็งมาจากไหน ได้ละ
Thank you.
Thank you แปลว่าอะไรวะ
Thank you แปลว่าจิ้วแต่ง
Thank you แปลว่า teacher
ไหน teacher ไม่เห็นมีครูเลย
กองวนๆอยู่แบบนี้กี่รอบครับ
3ถึง 5ค่ะ
ประมาณ 3 ถึง 5รอบ
แล้วแต่เราต้องการเข้มมากเข้มน้อย
อ้าวถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการเข้มมากนี่เราต้องวนกี่รอบ
7 5 ถึง
7
7รอบ
5 ถึง 7รอบนะครับ
ค่ะวนหลายๆรอบเลย
ถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งน้อยๆนี่ก็จะทำวนอยู่นี้3นะครับ กอง3รอบ กิน เห็นเม็ดปืน
แล้วก็นะ และแมวนะ
มันคัน
ตาหักเนาะ แมวกับเด็กน้อย
ซื้อน้ำขวดหนึงความกับเราขวดน้อย
ซื้อโอเลี้ยงไปให้ใคร
ให้ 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 ภาษี
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วโอเลี้ยง สำหรับคนที่ชอบกาแฟเนาะกาแฟดำแต่ใส่น้ำตาล
คือไม่ชอบนม
ไม่ชอบนมไม่ชอบ
ไม่อยาก ไม่ค่อยกินนม
อ๋อไม่ใช่ชอบกินนมข้นก็จะสั่งโอเลี้ยงได้นะครับ